ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อมาทักทายพี่น้องยามเช้าๆนะครับเนาะของวันจันทร์ ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์พี่น้อง มาอยู่กลางทงกลางท่าของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ มาเบิ่งต้นพะยอมใหญ่ครับพี่น้อง หอมหอมพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับ แต่ว่าดอกเพิ่นใกล้สิโรยหมดละครับพี่น้องเอ้ย หายากได้ครับเด้อทุกมื้อนี่ต้นไม้เนาะครับเนาะ ต้นไม้ดอกไม้ อยู่กลางทงกลางทาอีสานบ้านเฮานี่ จะเหลือหน่อยล่ะพี่น้องเอ้ย ในหมู่บ้านผมก็เหลือต้นนี้แหละครับต้นพะยอม เกิดมาแต่น้อยๆเพิ่นนะครับก็เห็นฮอดซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้คนมาหา ถามซื้อหลายหลายครับ ต้นนี้นี่ครับพี่น้องเอ้ยตั้ง เพิ่นมาถามซื้อ หกหมื่นกว่าบาทเลยครับแต่เจ้าของนาเพิ่นบ่ขาย เพิ่นอนุรักษ์ไว้ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะพี่น้องเนาะเพิ่นอนุรักษ์ไว้เพื่อลูกหลาน ในยี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้า จะได้รู้จักว่าต้นพะยอมเป็นต้นแบบใดเนาะครับเนาะเพราะว่าซุมื้อนี่ แต่แถวหมู่บ้านหมู่ผมแทบสิบ่มีเดะครับต้นแบบนี้เนาะครับเนาะ ต้นพะยอมต้นจำปา ต้นคอย ซุมื้อแทบสิบ่มีนี่ครับ บางครอบครัวเพิ่นมีเนาะครับพี่น้อง เพิ่นก็ขายเนาะครับเนาะก็คือว่าแหละครับ เพื่อปากเพื่อต้อง แต่บางครอบครัวนี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ครับ เพิ่นอนุรักษ์ไว้ เพื่อลูกเพื่อหลานเนาะครับเนาะต้นใหญ่อีหลีครับพี่น้องต้นพะยอม ดอกหอมหอมพี่น้องเอ้ย ถ้าคนอีสานคักๆเนี่ยจะรู้เนาะครับเนาะ รุ่น เก้าสิบปีขึ้นหลังเนาะครับเนาะยุคสองพันเก้าสิบขึ้นหลังเนี่ยจะรู้ดีนะครับเนาะว่าต้นพะยอม เป็นต้นแบบใด ดอกเนี่ยหอมหอมพี่น้องเอ้ย หาเบิ่งยากแหละครับซุมื้อนี่เพราะว่ากะ ผู้ใดเพิ่นก็มาซื้อเนาะครับเนาะผู้เพิ่นบ่อึดเงินเพิ่นก็มาซื้อเพื่อที่จะไปปลูกล่ะครับ ต้นใหญ่ดีครับนี่ ดอกเพิ่นก็โรยก็สิหมดล่ะครับพี่น้อง แทบสิบ่มีเนาะครับเนาะดีแล้วครอบครัวเพิ่น นาเจ้าของนี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้ครับพี่น้องเอ้ย ถ้ามัน บางครอบครัวเพิ่นก็สิขายเนาะครับเนาะเพราะว่าก็มูลค่าก็หลายอีหลีครับ เพิ่นมาถามซื้อหกหมื่น หกหมื่นกว่าบาท แต่เจ้าของนาเพิ่นมาขายนะครับเนาะ ซุมื้ออยู่นำทุ่งนำท่านี่โอ้ยต้นไม้ที่มัน มีค่าครับแทบสิบ่มีล่ะพี่น้องเอ้ยใกล้สิหมดไปหมดแล้วครับเพราะว่า เพิ่นก็ขายเนาะครับเนาะเพิ่นก็มาซื้อ ต้นข่อยต้นจำปา หลายๆอย่างนะครับเนาะต้นไม้ที่รู้สึกว่ามันงามเนาะครับเนาะ งามแล้วส่งกลิ่นหอมแล้วก็ คงทนส่วนใหญ่แทบสิบ่มีแล้วครับอยู่นำทุ่งนำท่าอีสานบ้านเฮาเพราะว่าเพิ่นก็มาซื้อเนาะครับเนาะ แถวแถวหมู่บ้านผมก็เหลือต้นนี้แหละครับต้นพะยอมใหญ่ ผมจำความได้พี่น้องแต่ผมเป็นเด็กน้อยนี่ครับ เกิดมาก็เห็นเลยครับ แต่ตั้งกี่ว่ามันตายเนาะครับเนาะมันแต่นี่แต่ว่าซุมื้อนี่ เพิ่นก็รอดมาได้เนาะครับเนาะ ต้นไม้ต้นแบบนี้โอ้เฮาก็บ่สามารถที่จะ ปลูกได้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะ ยากที่ครับที่จะปลูกได้ต้นพะยอม ต้นจำปาเนาะครับเนาะ ดอกมันโลนครับมันเริ่มจะร่วงแล้วเนาะครับเนาะ ช่วงผมมา ช่วงหนึ่งกว่านะครับเนาะ ดอกขาวดิครับพี่น้องดอกขาวเต็มต้นเลย ตอนนี้เพิ่นก็สิโรยล่าเนาะครับเนาะ ส่งกลิ่นหอมจนบ่ฮอดเสียงนาผมนี่ครับเพราะว่าต้นพะยอมต้นนี้ มันจะอยู่เหนือลมนะครับพุ่นบอนเสียงนาผมบอนขาวๆยามมัน ลมพัดไปมันก็ส่งกลิ่นหอมฮอบพุ่นนี่ครับยามเมื่อคืนนี่หอมหอมนี่ครับ เนี่ยเนาะเพิ่นว่าต้นพะยอมหอมลืมทุ่ง ทุ่งนาเนาะครับเนาะ หาบางอย่างแล้วครับพี่น้องไอ้ต้นไม้ที่ส่งกลิ่นหอมที่มีคุณค่าแถวๆอีสานตามงานนาเนาะครับเนาะ ทุ่งนาเฮา บางครอบครัวเพิ่นก็ขายไปเนาะครับเนาะเพิ่นก็นำไปเพื่อจะไปปลูกแล้วครับ แต่กะ ก็อยากให้มันอยู่ณจุดนี้เนี่ยโดนๆนะครับเนาะเพื่อลูกเพื่อหลาน ดีอยู่ครับที่เจ้าของนา เจ้านี่ เพิ่นอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะเพื่อลูกเพื่อหลานในวันข้างหน้าล่ะครับยี่สิบปีสามสิบปีเกิดมาจะได้รู้จักว่าต้นพะยอมเป็นต้นใบใดเนาะครับเนาะ มาตักทายพี่น้องช่วงสายๆครับพาพี่น้องมาเบิ่งต้นพะยอมใหญ่ครับ ตอนนี้ดอกก็ยังมีอยู่ครับ หอมหอมนี่พี่น้องเอ้ย ต้นไม้ ที่มูลค่า ทางจิตใจ มูลค่า ใหญ่เนาะครับเนาะ แทบสิว่ามีแล้วครับอยู่อีสานบ้านเฮานะครับเนาะต้นพะยอมต้นจำปาต้นคอย ต้นซ้ำสาใหญ่เพิ่นก็ หน้าเจ้านี่เพิ่นก็บ่ขายครับคนมาถามซื้อ ดูดูเด้ครับแต่ว่าเพิ่นบ่ขายก็ดีกันเนาะครับเนาะเฮ็ดให้ อนุรักษ์ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานในอนาคตบุตรหลานจะได้เห็นว่าต้นพะยอมต้น เป็นแบบใดเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็มีดอกเด้พี่น้องหอมหอมครับ ต้นไม้ที่หา ยากแล้วครับเสมอนี่แทบสิบ่มีให้เห็นแล้วครับ ต้นพะยอมใหญ่พี่น้อง